ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ เรากลับมาสู่คลิปที่มีสาระอีกแล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย หลายๆคนคงจะเข้าสู่การเปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เบสก็ได้ทราบมาจากในไลน์กลุ่มนะ เหมือนกับสอบถามน้องๆว่าเริ่มจะเปิดเทอมกันหรือยัง ก็จะมีน้องๆบางส่วนที่เริ่มเปิดเทอมกันไปแล้ว หรือว่าน้องๆบางส่วนเนี่ยอาจจะไปเปิดเทอมในช่วงต้นเดือนหน้านะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงใกล้เปิดเทอมเข้ามาแล้ว ใกล้ๆเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเบสก็พาทุกคนมาอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือของเบสอีกแล้วสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ยังไม่เคยได้ดูการรีวิวโต๊ะเขียนหนังสือสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ซึ่งภาคล่าสุดเนี่ยจะเป็นรีวิวโต๊ะเขียนหนังสือภาค 3 นะคะ เมื่อโต๊ะตัวเดิมเนี่ยวางของไม่พออีกต่อไปค่ะ ก็สามารถไปดูรีวิวโต๊ะเขียนหนังสือได้นะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ แล้วก็ คือเบสอะอยากจะทำช่องให้เป็นลักษณะของการเรียนมากขึ้น เนื่องจากว่าแบบน้องๆ request กันเข้ามาเยอะเลยว่าอยากให้พี่เบสทำเกี่ยวกับการเรียนมากขึ้น เนื่องจากว่า น้องๆหลายๆคนเลย น่าจะทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะคะ ที่แบบว่า Subscribe ช่องของเบสอยู่เนี่ย อยู่ในช่วงของการเรียนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นประถม มัธยม หรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะ หรือใครเรียนจบไปแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้นะ จริงๆแล้วดูได้ทุกช่วงทุกวัยเลยนะคะ แต่จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆในวัยเรียนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบสก็ จะมาทำการ ลอก จะว่าลอกก็ได้นะคะ จะทำการจดนะคะ จดเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ ลงในสมุดเล่มนี้นะคะ ซึ่งเบสไม่น่าจะเคยทำการจดให้ดูมาก่อน ก่อนหน้านี้เบสมีการทำวิธีการจดเลคเชอร์ของเบสไปแล้วนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของที่อาจารย์บรรยายและเบสจดลงในสมุด แล้วก็มีการทำสรุปสอบให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการ เหมือนกับสรุปอีกทีนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการจด จากหนังสือลงสมุดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่า จากหนังสือที่มันดูแบบอาจจะดูไม่ค่อยน่าอ่านนะคะ ดูแบบวิชาการมากเกินไปแบบนี้ เราก็มาจดเป็นลายมือของเราให้มันดูน่าอ่านเลยนะคะ ซึ่งเลคเชอร์หรือว่าอะไรพวกนี้เบสก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ในคลิปที่มีชื่อว่า รีวิวเลคเชอร์ของเบส ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปตามหาดูกันได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วิชาที่เบสจะทำการจดลงสมุดวันนี้เบสจะไม่ได้จดทั้งหมดนะคะ จะจดให้ดูนิดนึงละกันเผื่อน้องๆหลายๆคนที่ กำลังจะเอาไปใช้ในการจดเรียนพิเศษนะคะ หรือว่าจดสรุปสอบอะไรพวกนี้เนี่ย จะได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการจดได้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจดตามเบส เบสก็ไม่ได้ว่านะคะ ใครไม่อยากจดตามก็ไม่ได้ว่าเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ละคนเลยเบสก็ตั้งใจจะมาทำให้ดูเฉยๆสำหรับน้องๆในช่องของเบสนะคะ ใครไม่ชอบหรืออะไรปิดไปก่อนก็ได้นะคะ แบบว่า ต้องขออภัยที่ทำให้ไม่พอใจนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เบสก็เตรียมอุปกรณ์การจดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นตัวปากกาน้ำเงินนะคะ กับปากกาสองสีดำแดงนะคะ แล้วก็ในกระเป๋าดินสอของเบสเนี่ยก็จะมีเป็นปากกาสี หรือว่าปากกาไฮไลท์ก็จะอยู่บนโต๊ะนะคะ ซึ่งเบสจะใช้เมื่อไหร่เบสก็จะหยิบสะดวกนะคะ พวกเดโครัสก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ ก็ถ้ากล้องส่ายมากไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ วิชาที่เบสจะมาจดในวันนี้คือ ภาษาฮินดีพื้นฐานหนึ่งมันคือวิชาภาษาอินเดียนั่นเองค่ะ ขอจัดสกอตเทปแป๊บหนึ่งนะ โอเค เปิดเลยครั้งที่แล้วเบสจดถึงไหนเนี่ย ถึงนี่นะคะ ล่าสุดที่เบสจดคือตรงนี้นะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหม ลักษณะการจดของเบสก็จะเหมือนการสรุปอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่การสรุป มันคือการลอกนะ คืออันนี้มันไม่ได้วิชาการอะไรมากมายนะคะ ก็เปิดหน้าว่างๆมาเลย สำหรับสมุดเล่มนี้นะคะ เบสซื้อมาจากเซ็นทรัลนะคะ ช็อปซาริโอเซ็นทรัลราคา 150 บาท เป็นราคาเซลล์ ซึ่งเซลล์ตลอดปีอยู่แล้วนะคะ หัวข้อ อันนี้หัวข้อเบสใช้ปากกาสีดีกว่า อาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเบสจะจำลองให้เหมือนกับจริงๆเลย ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการหาปากกาสีมาก่อนเลยนะคะ อันนึงมาเป็นหัวข้อ เบสเลือกเป็นสีนี้ละกัน คืออย่างที่เบสเคยบอกอะค่ะ หัวข้อใหญ่สุดเลยเนี่ย เบสใช้เป็นปากกาสีดำ เดคอรัสป้าย อันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อรองลงมาจากหัวข้อใหญ่นิดนึง ก็คือจะเป็นตัวนี้ เพศของคำนามในภาษาฮินดีมีหลักที่พึงสังเกตคือ มันก็จะเริ่มตรงนี้ใช่ปะคะ เบสก็จะนำปากกาสีนะคะ จด อันนี้อาจจะยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คลิปเบสไม่แน่ใจเบสจะทำไปกี่นาทีนะ ยาวไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพศของคำนามในภาษาฮินดีมีหลักคือ ก็จดเลยนะคะ ตรงนี้ลายมือเบสแบบไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามองผ่านจออีกทีนะคะ ไม่ได้แบบมองที่กระดาษ ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นปากกาสีเขียนลงไปนะคะ เพื่อจะจริงๆเบสตั้งใจจะทำให้มันแยกง่ายอะค่ะ แต่ว่าข้อดีอีกอันนึงของมันก็คือมันจะทำให้เลคเชอร์เราสวยนะคะ ทีนี้เนี่ยเบสรู้สึกว่ามันเป็นหัวข้อย่อยลงมานิดนึง แต่เบสก็ยังไม่เอาเดคอรัสป้ายนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มคำแรกคือคำนามเพศชาย อันนี้นะคะเบสจะใช้เป็น ต้องดูหัวข้อมันก่อนว่ามากน้อยเพียงไหนนะคะ ก็จัดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละ เบสก็จะใช้ อาเมจิกนะคะ ก็คือเป็นปากกาสีแหละ เบสหยิบได้เป็นสีฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวเอาสีฟ้าเนี่ยหัวใหญ่นะคะ เขียนลงไปเลย คำนามเพศชายใช่ไหมคะ โอเค แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเบสก็จะหาพวกเดคโคลัสนะคะ มาแต้มให้มันดูแบบน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเบสเอาลายอะไรดีอะ ส่วนใหญ่มันอยู่ในปลอกหมดเลยอะค่ะ ขี้เกียจแกะออกมาจากปลอก เดี๋ยวเอาในกระเป๋าดินสอละกันนะคะ หยิบได้ลายอะไรบ้าง เอาเป็นลายนี้ละกัน เป็นสุนัขเหมือนเดิมละกันนะคะ ก็ขีดไปใกล้ๆกับตัวนี้ เบสกลัวมันจะขาดมากๆเลย โอเคค่ะ เป็นรูปหมาน้อยถือไอศครีมนะคะ จากนั้นเนี่ยเรามูฟมาทางนี้อีก อันแรกสุดเป็นหมายเลข1 ชื่อของอาชีพนะคะ เบสก็จะเขียนหมายเลข1ไป เห็นไหมคะ เป็นหัวข้อแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราต้องการจะเน้นตัวหัวข้อนี้ให้มันแบบว่าดูเหมือนกับว่า ชัดเจนขึ้น เบสก็จะเอาปากกาแดงอะค่ะ นี่คือปากกาแดงนะ มาตีเส้นใต้ของใต้คำว่าชื่อของอาชีพ แล้วเบสจะตียังไงเนี่ย เพราะว่ามือหนึ่งเบสถือกล้องอยู่นะคะ ไม่เป็นไรเป็นปากกาลบได้ ถ้ามัน ไม่สวยเราก็ลบได้ โอเค ตรงด้วยนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ชื่อของอาชีพนะ จากนั้นเนี่ยข้างหลังมันจะมีวงเล็บใช่ โดยไม่คำนึงถึงสระที่อยู่ท้ายสุดคำ เบสก็จะลอกลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการจะลอกให้เป็นภาษาของเราเอง เพื่อจะได้ง่ายต่อการอ่านนะ นี่นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นคำว่าเช่น ลักษณะการจดของเบสจะแตกต่างจากในหนังสือ เนื่องจากว่าหนังสือเนี่ยเช่นมันจะอยู่ตรงบรรทัดข้างบนใช่ไหม แต่ว่าเบสรู้สึกว่าเบสอยากจะแยกมันออกมาค่ะ เบสก็เลยแบบว่าจะเอาตัวเช่นเนี่ยมาอยู่บรรทัดต่อไป เพื่อให้มันง่ายต่อการอ่านมากขึ้น เบสก็จะเปลี่ยนคำว่าเช่นเป็น ex นะคะ ย่อด้วย ex แบบนี้เลย แล้วก็อันแรกเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย คนขายเนื้อนะคะ คือเบสยังไม่กล้าอ่านคำนี้ คำพวกนี้เพราะว่ากลัวอ่านผิด อันนี้อ่านว่าโมซี่ โมซี่เลย แต่ว่าตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร คาซาอี คาซาอีหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนตัวเนี้ยมันเป็นตัวกอไก่ กะซาอีด้วยซ้ำ กอไก่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว S อะค่ะ แล้วก็สระอา และตัวเนี้ยมันคือตัว E น่าจะอ่านว่ากะซาอีนะ แปลว่าคนขายเนื้อของภาษาอินเดีย ก็เดี๋ยวเบสจะลองเขียนตัวนี้ไปเลยนะคะ หวังว่ามันไม่ได้อ่านว่ากะไซนะ แต่ตามคำอ่านมันอ่านแบบนี้นี่ โอเคค่ะ เขียนไปเลยอย่าลืมบาร์นะคะ ภาษาอินเดียมันจะมีลักษณะพิเศษตรงที่มันจะเป็นตัวอักษรเทวนาคีอะค่ะ คือมันจะห้อยอยู่บนบาร์ ก็คือจะมีบาร์อยู่ข้างบน คือเขียนไปก่อนแล้วก็ห้อยบาร์ข้างบนตามไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำอ่านค่ะ อันนี้คือตัวนี้เนี่ย คือเบสไม่ได้สอนภาษานะ แต่เบสจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย มันแทนสระเสียงยาวอะค่ะ เหมือนแบบเสียงมันจะยาวแล้วก็คำแปลเนี่ย ในหนังสือเรามันไม่มีเท่ากับนะคะ แต่เบสจะเขียนคำว่าเท่ากับ เขียนตัวเท่ากับลงไปนะ ให้แบบง่ายๆ เผลอๆเพิ่มวงเล็บด้วยอะ ตัวนี้นะคะ กะซาอีหรือเปล่า คนขายเนื้อนะคะ เดี๋ยวเบสจะทำให้ดูอีกนิดนึงนะคะ อันต่อไปค่ะ ช่างทำรองเท้านะคะโมซี น่าจะอ่านว่าโมซีเลยนะ ก็เขียนมาทางนี้เลยนะคะ ตัวนี้คล้ายตัวไอ้นี่ของเรามากเลยอะ มอม้าของเรามากเลยอะ นี่นะคะ คำอ่าน โมซีเบสก็จะพยายามให้แบบว่ามัน <laughs> เท่าๆกันนะคะ แต่ว่าคืออันนี้เนี่ยมองผ่านทางกล้องไง เลยอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกสักตัวอย่างหนึ่งละกันนะ เบสจะขอเลือกอะไรดี จิตตกาเลย <laughs> ชิทากรา แปลว่าจิตรกร เก๋จัง เอาเป็นดากิยา ดากิยาแล้วกันนะคะ ตัวนี้บุรุษไปรษณีย์นะคะก็เดี๋ยวเบสก็จะเขียนในตัว example เลยค่ะ ตัวนี้มันออกเสียงไม่เหมือนตัวดีธรรมดาเบสก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเบสเป็นคนไม่ได้แบบไปเรียนออกเสียงภาษาอินเดียค่ะ อย่างที่เคยบอกว่าเป็น self-learning นะ ตำรานี้เป็นตำราของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ซึ่งเบสไม่ได้เรียนอยู่นะ เบสไปซื้อตำรามาค่ะ คือเหมือนไปค้นในห้องสมุดเขา ตอนนั้นเนี่ย คือเป็นคนที่แบบว่าอยากจะเรียนมาก ความพยายามสูงมาก ก็เลยไปหาที่ห้องสมุดแล้วมันไม่มีนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องมาถ่ายเอกสารเอา ก็บุกไปถึงรามคำแหงเลยนะคะ คือเวลาเป็นคนแบบอยากได้อะไรต้องได้ทันที ก็เลยแบบต้องไปหาถึงนู่น นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วบุรุษไปรษณีย์นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบรรทัดต่อไปอย่างไรก็ตามหากบุคคลในอาชีพนั้นเป็นเพศหญิงคำนามจะเปลี่ยนแปลงรูปเป็นเพศหญิงนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันเบสก็จะเขียนไปเหมือนกันนะคะ ก็เว้นบรรทัดเลยนะคะ ตัวนี้ลอกเลยค่ะ ใช้วิธีการลอก เบสจะตั้งกล้องแบบนี้แล้วกันนะเบสว่าเดี๋ยวเบสจะมีวิธีการจดแบบนี้ให้ได้ดูดีกว่า เพราะว่าจะได้สวยงามแล้วก็จำง่ายด้วยนะคะ คำนามจะเปลี่ยนแปลง รูปเป็น นี่สัญลักษณ์ผู้หญิงที่เบสชอบใช้ กลมๆแล้วก็ไขว้ข้างล่างนะคะ เห็นไหม คือเราก็จะสามารถแบบว่าอ่านแล้วก็ทราบได้ว่าเป็นเพศหญิง ทีนี้เนี่ยเบสจะสอนวิธีการอ้างอิง คือว่าสมมติว่ากรณีที่น้องๆหลายๆคนที่จดเลคเชอร์แล้วใช้คำย่อมากๆ หรือว่าใช้สัญลักษณ์มากๆนะคะ เบสอยากจะให้ทุกคนทำอ้างอิงเอาไว้เพื่อที่ว่ากันไว้ว่าเรากลับบ้านมาหรือว่าเรามาอ่านทวนแล้วเราจะลืมนะ เบสก็จะใช้วิธีการใช้ปากกาแดงค่ะ ปากกาแดงนี่ เขียนไปอาจจะเป็น A ถึง Z กอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือว่าเป็นเลขก็ได้ค่ะ เบสถนัดเป็นเลข เบสจะเขียนเป็นเลข 1 นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะทำเหมือนอ้างอิงของในหนังสือเลยค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่าง อันนี้เบสยังไม่เคยทำให้ใครดูมาก่อนเลยเนี่ย <laughs> เป็นเทคนิคการจดของตัวเองจริงๆนะ จึดเลข1นะคะ ลอกสัญลักษณ์ข้างบนมาเลย แล้วก็เท่ากับเพศหญิง แบบนี้นะคะ ซึ่งถามว่าอ้าวก็เรารู้อยู่แล้วนี่คือเพศหญิงแล้วทำไมต้องเอาไว้ข้างล่างด้วย คือการอ้างอิงแบบนี้ข้อดีของมันก็คือว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามอะค่ะ หากว่าเรากลับมาอ่านตัวเลคเชอร์ของเราตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็จะทราบว่าคำย่อของเรามันคืออะไรอะค่ะ มันทำให้เราไม่สับสนนะคะ เนี่ย คำนามจะเปลี่ยนแปลงรูปเป็นตัวนี้ แล้วก็ move มาดูเลยตรงนี้คืออะไร เพศหญิงนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเบสจะอยากจะทำอ้างอิงอื่นๆ ขออภัยนะคะ มือไปบังนิดนึงพอดีว่ากล้องมันอยู่ทางนี้นะ เบสอยากจะทำการอ้างอิงอันอื่นๆด้วย แต่เบสไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนดีนะ ขอเว้นไว้ก่อนละกันนะคะ เบสขอเว้นไว้สัก 1 2 3 4 5 6 บรรทัดนะคะ มันไม่มีให้อ้างอิงเลยอะ อยากจะอ้างอิงจัง เดือนตามปฏิทินฮินดูทั้ง 12 เดือนนะคะ เนินเขาภูเขามหาสมุทร โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเบสจะสมมุติให้ได้ดูได้เห็นภาพกันเลยนะคะ คือว่า สมมติว่าเราจะต้องการคำย่ออื่นๆ อย่างเช่น เดี๋ยวเบสขอใช้ดินสอแล้วกันนะ ดินสอ โอเคค่ะ เบสจับได้ My Melody สมมตินะคะ เบสจะเขียนลงในนี้เลย เดี๋ยวเบสลบเอานะคะ สมมติว่าเรามีการย่อคำอย่างเช่นคำว่า R ปพพ อย่างของเบสเนี่ย เบสเรียนกฎหมายใช่ไหมคะ มันจะมีคำย่อ ปพพ จุด เวลาเบสอ้างอิง เบสก็จะเขียนเหมือนเดิมค่ะ นี่เห็นไหม เลข 2 แล้วก็ move มาทางนี้นะคะ 2 ปพพ จุด ย่อมาจากอะไร ประมวล กม กฎหมายนะคะ แพ่ง แอนพาณิชนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ หรือว่าคำย่ออื่นๆ เบสจำไม่ค่อยได้อะสมมุติแบบ เบสจะย่อว่า กต แบบนี้นะคะ เบสก็มาเขียนหมายเลข 3 ข้างบนกต แบบนี้นะคะ แล้วก็ move ลงมา หมายเลข 3 กต เท่ากับ คณะกรรมการตุลาการปะมันเป็นคณะหรือเปล่า เบสเขียนว่ากรรมการตุลาการละกันนะ แล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยวเบสจะยกอะไรดี <laughs> คือเบสเรียนกฎหมายแบบเบสก็ยกได้แต่กฎหมายนะคะ รทนแล้วกันนะ 4 ค่ะ 4 รทน เท่ากับรัฐธรรมนูญนะคะ นอกจากนี้แล้วเบสยังมีการอ้างอิงอีกประเภทหนึ่งนะคะ ยังไม่จบถ้าอ้างอิงเท่านี้นะ อ้างอิงอีกประเภทหนึ่งก็คือการอ้างอิงด้วยตัว A ถึง Z ละกันเบสจะเรียกเป็นแบบนี้ คือมันอาจจะดูยากไปสำหรับน้องๆที่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่อาจจะไม่เข้าใจอะค่ะ ก็อย่างเช่นดูนี่นะ ลองฟังดีๆนะคะ ตั้งใจฟังนะ เพศของคำนามภาษาฮินดีเนี่ย มันอยู่ในหน้าที่ 31 ของหนังสือถูกไหมคะ พี่เบสจะมีการอ้างอิงในกรณีที่ว่าเราต้องการจะค้นหาค่ะ ค้นหาแบบความหมายเพิ่มเติม หรือว่าค้นหารายละเอียดเพิ่มเติมที่เราจดไม่ทั้งหมดอะค่ะ พี่เบสก็จะเขียนเป็นตัว A ข้างหน้า ตรงนี้นะ เขียนตัว A ข้างหน้าตรงนี้ จากนั้นเนี่ยข้างบนค่ะ A เท่ากับหนังสือชื่ออะไรอะภาษาฮินดีพื้นฐานใช่ปะ ฮินดี พื้นฐาน 1 เพจ 31 นะคะ เนี่ยงงไหมก็คือหมายความว่าเรื่องของเพศของคำนามภาษาฮินดีมีหลักคือเนี่ยอยู่ใน หนังสือคือฮินดีพื้นฐาน 1 หน้าที่ 31 เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าวันหนึ่งเรากลับมาอ่านหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเราแบบว่าเฮ้ยอ่านไม่เข้าใจเลยจดผิดหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถไปอ้างอิงตัวหนังสือที่มาของตรงนี้ได้นะคะ โดยการที่ไปเปิดหนังสือเล่มนี้เลย ก็จะเป็นหลักเล็กๆน้อยๆอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะ คือไม่ได้ทำการจดให้ดูทั้งหมด เพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลานะคะ ก็คลิปอาจจะยาวนิดนึง นอกจากนี้นะคะ เบสอาจจะมีลักษณะของการวาดภาพเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่ การจดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ภาพนะคะ เพราะว่าแบบอาจจะทำให้ช่วยให้เราจำง่ายขึ้นนะคะ ก็สมมุติว่าเป็นอะไรเดียววาดภาพไม่ค่อยเก่งอะค่ะ ไม่มีอะไรให้วาดภาพได้อีกแล้วสมมุติตรงนี้ละกัน เราจำเป็นที่จะต้องอ้างอิงถึงแผนที่ประเทศไทยสมมุตินะคะ เบสก็จะสมมติว่าในหนังสือมันไม่มีเลยแผนที่ประเทศไทย เราก็ ทำการวาด ต้องขออภัยถ้าวาดไม่เหมือนนะคะ พอดีว่าเบสก็ ไม่ค่อย วาดภาพไม่ค่อยเก่งนะคะไปอย่างนี้แล้วกันนะ สมมุติเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ เป็นขวานทองภูเก็ตอยู่ตรงนี้สมมติเป็นประมาณนี้นะคะ พูดถึงแผนที่ประเทศไทยเนาะก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยอย่างนี้เลย คือแทนที่เราจะจดเป็นตัวอักษรเราก็แถมภาพไปด้วยค่ะ ทีนี้สมมติว่าเรียนวิชาอะไรก็จะว่าไปยังไง สมมติว่าเขาบอกว่า อ้าวจะแบ่งภาคยังไงอะไรแบบนี้เราก็สามารถวาดลงไปในนี้ได้นะคะ หรือว่าแบบ อื่นๆนะเบสก็จำพวกภูมิศาสตร์ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ สมมติเขาอ้างถึงเกาะที่มีปัญหาระหว่างตรงนี้เนี่ยเราก็วาดไปได้ว่าเกาะอันนี้เนี่ยไม่ใช่ของไทยแต่เป็นของกัมพูชาสมมติอย่างนี้นะคะ แล้วเกาะตรงนี้เนี่ยเป็นของไทยอย่างเงี้ยเก็ตปะก็คือแทนที่เราจะจำด้วยตัวอักษรอย่างเดียวเราก็มาจำด้วยภาพด้วยนะคะ หรือว่าสมมติว่าพูดถึงประเทศอื่นอย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่นนะ สมมติพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเราจดว่า ประเทศญี่ปุ่นนะคะ วงเล็บ Japan เละหน่อยนะ ก็เราก็แถมธงชาติของเขาไปด้วยอันนึงนะ เพื่อที่ว่าจะได้ ดูน่าอ่านแล้วก็ทำให้เลคเชอร์ของเราสวยงามด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเรียนด้วยภาพ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ย ยังมีวิธีการจดอีกแบบหนึ่งที่เบสชอบใช้จด แต่ว่าในกรณีที่เนื้อหาน้อยนะคะ สมมุติว่าอันนี้เหมือนเดิมเลยคำนามเพศชาย แล้วมันแบ่งเป็น 1 2 3 4 5 นะคะ แทนที่เบสจะมาจดไล่ไล่แบบลิดๆลงอย่างนี้ เบสจะทำเป็นลักษณะของ mind mapping คล้ายๆกับ mind mapping สมมติเป็นคำนามเพศชายนะคะ อาจจะใช้แบบนี้ ชาย noun อย่างนี้ก็ได้นะ คำนามเพศชายแล้วก็ เป็นแผนภาพไป ก็เริ่มจากอันแรกคืออะไรอาชีพนะคะ อาชีพแล้วก็ลิดลงมา คือไม่ได้เชิงเป็น mind map แบบโยงอะแต่เป็นแผนผังอะค่ะ อาชีพก็มีอะไรบ้าง สมมติ ex ตัวนี้นะ ตัวนี้ สมมติเป็นแบบนี้นะคะ ลอกข้างบนมาเลยแบบนี้นะ ก็คือก็จะจำได้ง่ายอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะคะสำหรับการจดของเบส จริงๆมันมีอะไรอีกเยอะแต่ว่ายังคิดไม่ออกอะค่ะ ก็เลยแบบมาทำแบบ เพิ่มให้ทีละ EP EP ละกันนะ เพราะว่าบางทีแล้วการจดบางทีเราแบบ ชินกับการที่ว่าจดไปเองอะแบบจำไม่ได้หรอกว่ามีเทคนิคหรืออะไรมากมาย รู้แค่ว่าตัวเองเป็นคนชอบจดเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้น้องๆนำไปใช้ในการจดเลคเชอร์ คือไม่ว่าจะเป็นที่เรียนพิเศษหรือว่าที่โรงเรียนเองก็ตามนะคะ ถ้าแบบอาจารย์ไม่ได้เคร่งครัดมากเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีการจดแบบพี่เบสก็ได้ คิดว่ามันน่าจะได้ผล เป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คิดว่า ทุกคนน่าจะมีประโยชน์นะคะ ได้รับประโยชน์สิไม่ใช่มีประโยชน์หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ก็เปิดเทอมแล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็นำคะแนนดีๆมาฝากที่ครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ภูมิใจเนาะ แล้วก็ให้ของน่ารักน่ารักเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนให้กับเรานะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูเบสจะมารีวิวอะไรไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย